รถในตำนานสภาพ1 ใน 100 หรือไพ่เบง
อืม สภาพ1 ใน 100
รถในตำนานพุ่นลูกค้าอยู่พุ่น ลูกค้าจะจ่ายเงินสดขอผ่อน2
กำลังทำสัญญา อ่า
งวด
ครับ
ขอจ่าย2 งวด
ครับ
นะแล้วจะซื้อ All New 4 ประตูเทาแลมโบ้
โอ้โห โคตร
FC ตัวจริง 1.9 4 ประตูเทาแลมโบเท่านั้น
อืม
นะแล้วเอาคันนี้มาเทิร์น เป็นไง
ดากอนไอ
อีซูซุดากอนรถในตำนานสภาพ1 ใน 100สภาพ1 ใน 100เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวจะพา ไปดูรอบๆนะทำไมเรียกว่าสภาพ1
อืม
ใน 100อ่ะซองเบิ้งน้ำกัน ซองเบิ้งซองเบิ้งเป็นยังค่อยเอิ้นสภาพ1 ใน 100นะเราเป็นเถ้าแก่สวนทุเรียน
ครับ
นะมือนี่โอ้โทรศัพท์แล้วเต็มเลย <laughs> เราเป็นเจ้าของสวนทุเรียน300
มัธยัสถ์มาก
ไร่
ครับโอ้
300 ไร่ได้เมียเล่า
โหแต่เมียเรา
เมียเล่าพร้อม
แล้วเมียไทยล่ะ
เดี๋ยวไปหาเลี้ยงกันเลยเรามีเมียผู้เดียว <laughs> เมื่อกี้นี่เมียเราจะตบหัวอยู่ บอกว่าให้โอนมันซื้อเราเด้อมันก็เลยหาพาสปอร์ตโอนมันซื้อเมียคนเล่าอยู่นั่นน่ะ
เออ
เรายันผัวแล้วไปเอาเมียไทยทั้งไหนแล้วก็
เออเออเออเขาตาเขาตาเขาตา
ยังไม่บอกแล้วได้ยินเลยเนี่ยเมื่อกี้
เออเออเออ
มันเห็นบ่ผัวเลยนะบ่จากน้อยบ่
ไม่ได้เว่า
ไปยังเราเอาเบิด
เว่าผู้เดียวเลยเออ
ว่าไอ้เสม รถคันใหม่สีเทา4 ประตูโอนเป็นซื้อเราเลยเด้อโอนเป็นซื้อแฟนเลยเด้อเพราะว่า
อ่า
ทะเบียนก็บ่ได้จดบ่ดีบ่ดีย่านผัวหนีอีก
เออ
ไอ้เสมโอ้ปัญหาครอบครัวอีกแล้วกูเนาะ
เอาแต่เนี้ยปัญหาไม่กูเนาะ
จัดให้จัดให้เนาะผู้ชายก็บ่ไหวอย่างแล้วจัดให้เราไอ้เสมมัน <laughs> ข่อยมันรักเดียวใจเดียวอยู่แล้วมัน
หัก เอ้ย
<laughs> เอาเบิ้งสภาพ1 ใน 100ครับเบิ้งเครื่องได้ไหมมา เครื่องน้ำมูกน้ำมันมันมีเยิ่มเลยแผ่นเพจเดิมนะ
อืม ครับ
เม็ดอาร์ยังอยู่เห็นไหม
อืม
สภาพ1 ใน 100เห็นไหม สติกเกอร์ยังอยู่เลย ไม่มีผุเลยนะ
อืม
แล้วมึงดูคิดว่าปี 2000 นะรถปี 2000 นะ
ปี2000
ริ้วรอยมีไหมส่องกล้องนี้
บ่มีเลยริ้วรอยริ้วรอยนี่บ่มีเลย
<laughs> รถปี 2000 ริ้วรอยไหมแล้วเหล็กสมัยเก่านี่มันแข็งกว่าเหล็กสมัยใหม่นะ
สวยมาก อ่า
แล้วมาดูดิ ดูเหล็กดิ
เด็กเลย
พวกคัดซีมันจะหนากว่านะ
ครับ
เหล็กสมัยเก่านี่หนากว่านะ
ครับ
เหล็กสมัยรถใหม่ๆนี่บางปะ
บาง
เหล็กสมัยใหม่นี่คือ
เอานิ้วก้อยดีดกระแตกแล้ว
<laughs> บุบเลยปะ
บุบแล้ว
มาเรียนสากบุบเลยปะ
บุบเลย
อันนี้นี่ขี้เหยียบหมา
หมาตาย
ส้นงัว
งัวตาย
<laughs> ส้นกล้วย
กล้วยตายเลย
<laughs> เหล็กมันหนาวกันเนาะ
หนาหนาหนา
เหล็กมันหนาวกันแต่ว่าตัวเก่ามันก็จะกินน้ำมันกว่าตัวใหม่ๆมันเบากว่ามันก็จะเขาเรียกว่า
ครับ เนี่ย
เบากว่าแต่ว่ามันเบาบางกว่ากันหลาย
แมนครับ
สภาพ1 ใน 100นะอันนี้ดูกระจกไฟฟ้าเลยนะเบาะหนัง อันนี้กุญแจนะ เจ้าว่ารถเก่านี่เวลาสตาร์ทมันจะเป็นไงอึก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 
ต้องมีจังหวะ ต้องมีจังหวะ
มันจะอึกอึกอึกคันแบตบ่ดีนี่แบตเบิดได้ดิ
เมียนครับไอ้
แม่นบ่
เมียน
แต่อันนี้ บ่มีฮึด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 เหมือนน้องหญิงนะ
จึ้งเดียว จึ้งเดียว
ไม่มีฮึดเหมือนน้องหญิงนะ
ไม่มีฮึดฮัดฮึดฮัดเหมือนน้องหญิง
อันนี้ดูนะ นี่ไง
จึ้งเดียว
จึงเดียวติดนะ
จึ้งเดียว
จึงเดียวติดไปให้ดูอีกรอบอีกดูอีกรอบ
จึ้งเดียว
จึงเดียวติดนะ
ของแท้ของแท้ นะเจ้าของรถมาแล้ว
โอ้เดินเจ้าของรถ เก็บโทรศัพท์พร้อมเด้อไอ้เด้อ
โทรศัพท์เสียเด้อเก็บของแน่
โทรศัพท์เงินทอง นะเก็บโทรส่งโทรศัพท์ไปเนี่ยรถก็บ่ได้ล็อกเลย
บ่เคยหายจอดไปซื้อๆกับบ่หาย เอาท่องใส่รถไปกับบ่หาย มีอยู่5 บาทในรถ
หาตั้งใดล่ะเจ้าของสวนทุเรียน300 ไร่ จ่าย2 งวดเดี๋ยวจ่าย2 งวด สุดยอดรถรักษาดี รถรักษาค่อนข้างที่ดูแลเท่าแก่ดูแลดีมากเลย
ดูแลดีดูแลดี
นะดูแลดีมากเลยเครื่องน้ำมูกน้ำมันบ่มีเยิ่มเลย นะขันได้คันนี้ก็เดี๋ยวไอ้เสียมจะออกมารีวิวให้ป่ะ
ครับ
พี่น้องก็รอรับชมนะ เซลออมรอถ้ารับโทรศัพท์เลย เอาบอกเบอร์โทรหน่อย
ไว้มือไว้ก็ได้
บอกเบอร์โทรหน่อยจะได้รับจองไว้รอ
098 286 9877
อ้าวเซลออม <laughs> กูขายก่อนละมัน
โทรหาป้าออมเลย
พอโทรหาเสียมึงมารับสายแท้ๆเด้อ
โทรหาป้าออมเลย
ป้าออมจะได้ขายคันใหม่ได้ก็จะได้ขายคันที่ครับ โอเคป่ะ นะดูดิคัดทรงคัดซี่
งามเนาะสวยสวย
สภาพ1 ใน 100ป่ะ
สภาพ1 ใน 100อีหลี
พี่น้องคิดว่าสภาพ1 ใน 100ไหมคอมเมนต์บอกไอ้เสมหน่อยนะเอามาเทิร์น4 ประตูเดี๋ยวคันนี้ถ้าได้เอกสารครบจบราคาได้เดี๋ยวจะมารีวิวให้ชมนะครับใครอยากจะได้ราคาหลังไมค์นะเดี๋ยวผมจะให้ติดต่อเซลล์เอาไว้เพราะว่าถ้าเวลาเขามาเปลี่ยนเขารับรถคันใหม่ปุ๊บไม่ต้องรอผมรีวิวถ้ารอผมรีวิวเป็นไง
บ่ได้กินอีก
บ่ทัน
บ่ทันผู้อื่น ผู้ใดเบิ่งก็ติดต่อเซลล์ไว้ก่อนเลย
ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็ติดต่อเซลล์แล้วก็เอาเบอร์เซลล์ไว้ก่อนเลยเพราะว่าบ่ทันนะเดี๋ยวไอ้เสมเสียยะเสียบิ๊กมารีวิวกันบ่ทัน นะได้เอาหัวมาโขกกันอีกว่าหัวผู้ใดแข็งก็เขาอีกนะคันหัวผู้ใดแตกก็
บ่ได้
<laughs> มื้อนี้
กฎการเลือกรถเจ้านี่มันสุดยอดอีหลี
สุดยอดว่ะ
เอาสุดยอด
มื้อนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ